นอนยังได้เลยฮะสำหรับคันนี้หยอกหยอกหยอก ครับผมวันนี้เราจะพามาดูเจ้า TOYOTA Sienta นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ถือว่าอัดฟังก์ชันมาให้ครบเลยครับสำหรับ TOYOTA Sienta คันนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ หนึ่งจุด ห้า วี นะครับก็เริ่มตั้งแต่ Push Start เลยครับมีประตูไฟฟ้าสองข้างนะครับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับจอ Android นะครับตัวนี้นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะฮะที่สำคัญเลยครับด้านหลัง ด้านหลังคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์มากเลยครับจะนั่งมากนั่งน้อยเนี่ยใช้งานได้หมดเลย แอร์หลังมีมาให้แล้วนะครับผม ตัวจอจอหน้าจอหลังมีมาให้ลูกค้าจะดู YouTube เนี่ยสบายเลยครับ ที่เก็บของครับ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูที่เก็บสัมภาระสำหรับตัวคันนี้นะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆนี่เลย เบาะหลังนี่ครับพับลงได้นะครับ หรือถ้าเราจะเก็บของยาวๆเนี่ยเราพับวางไปได้ถึงนี่เลยครับ นอนยังได้เลยฮะสำหรับคันนี้หยอกหยอกหยอก ก็สำหรับราคา TOYOTA Sienta นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุด ห้า วี ตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับราคาเราเปิดอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับรับไปเลยครับส่วนลด สามหมื่น บาทสำหรับ TOYOTA Sienta ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางช่องทางต่างๆของ Car Butler นะครับขอบคุณมากครับ